มาเยือนพี่น้องแดนใต้จะไกลแค่ไหนแต่ใจเรายองถึงที่ เมืองนี้คือนามปัตตานี อุดมมากมีน้ำใจมากมาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ CyclistsArt TV นะครับที่พี่น้องได้รู้จักกันนะครับวันนี้เรามาที่ที่เกลือเซะ ครับผมเกลือเซะที่นี่มีอะไรดีนะล่าสุดเนี่ยมีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับได้ ทำสถานที่เพื่อที่จะมาเป็นสถานี การรวมพลการอะไรนะ เป็น activity ร่วมกันจะให้ท่านเจ้าของ สถานที่ที่นี่นะครับเจ้าของร้านที่นี่ให้แนะนำตัวตัวเองหน่อยแล้วก็ กล่าวถึงเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับร้าน Bike Station ที่นี่ครับครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมเอ่อเซะเนี่ยฮะ เซะปูยุทธเดิมๆแล้วผมไม่ใช่คนในพื้นที่ผมคน อีกตำบลหนึ่งซึ่งอยู่ไกลจากนี้ไปประมาณเจ็ดกิโล ทุกครั้งที่ผมที่ผ่านมามัสยิดกิเซะเนี่ย ผมก็ทับใจอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นธนสมบัติของของปัตตานีจุดขายของปัตตานีนะครับ
ครับ
เอ่อแล้วก็อย่างหนึ่งผมที่ผ่านมาทุกครั้งมันจะมีอ่าพวกปั่นจักรยาน
ครับ
มาเป็นร้อยทีนี้ผมคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้แบบเป็นจุดรวมคนที่หนึ่ง
อ่าฮะ
ผมก็ได้ปรึกษาผู้ใหญ่ท่านหนึ่งของของจังหวัดคือท่านนายอำเภอกล่อม
อ๋อครับผม
แกก็กล่าวว่าเออเซะอยากจะทำเพื่อหาผลประโยชน์หรือว่าเพื่อความสุข
ครับผม
ผมบอกว่าเออ ผมเลือกความสุขดีกว่าเพราะตอนนี้ผมก็อายุมากแล้ว <laughs> เออแล้วงั้นโอเคงั้นผมหาสถานที่ก็เลยกันผมออก
อ่า เออครับผม
ทุนให้น้องๆบังเอิญผมเจอกับน้องคนหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
แกก็กำลัง ว่างงานอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็กลุ่มของเขาเนี่ย ก็มีอยู่สามสี่คน
อ่าเป็นเป็นมืออาชีพในเรื่องของการทำอาหารนี้อยู่แล้ว
ผมเคย ทำอาหารทำโรตีเก่งมากคนนี้
อ่าครับผมครับ
ผมว่าเอาอย่างนี้ดีไหมผมออกทุนให้ คุณก็เอาผลประโยชน์ไป แต่คุณเอาความสุขมาให้ผม
อืม
แล้วดำริตั้งตั้งมาอ่าคือเนี้ย Bike Station นี่แหละ แล้วก็ ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านนายอำเภอกล่อมทุกครั้งที่ผมมาวันแรกก็มาก็
ครับ
ทั้งภรรยาท่านก็มา สนับสนุนตลอด แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือสสสมมติ
อ่า อ๋อครับผม
แกก็ให้ ให้ แนวคิดสนับสนุนตลอด
สนับสนุนแนวคิดอ่าที่ปรึกษา
เพราะว่าเพื่อนแกมีร้านลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วที่
ครับ
กรุงเทพ
อ่า
ก็ประสานประสานมาว่าโอเคแล้วชาวบ้านแถวนี้ก็ให้การสนับสนุนอย่างดี แล้วก็นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมสร้างร้านนี้ขึ้นมา
โอ้ ครับครับ
เพื่อให้เป็นสถานที่จอด
อ่าเป็นจุด
อ่าพัก จุดแวะของจักรยาน
จุดแวะ ออกจักรยานและ
แล้วก็ตอน
คนทั่วไปด้วย
เอ่อ บุคคลทั่วไปนักท่องเที่ยวทั่วไปมาผมก็
อืม
บอกตัวนี้ผมมีความสุขมากที่คนมาแวะผมได้กินผมได้เลี้ยงผมมีความสุข
อืม อืม
แล้วก็ตรงนี้มันมีห้องน้ำอะไรบริการพร้อม ห้องอาบน้ำก็มีพร้อม
อืมคนที่เดินทางมาแวะมา มาพัก อ่าอาบน้ำเข้าห้องน้ำเข้ามัสยิดก็แวะร้านกาแฟได้
ครับ ก็ละหมาด
กาแฟแวะละหมาด
สมบูรณ์แบบทุกอย่างครับเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่นี่ได้
ได้ ใช่เรียนรู้ภาษาที่นี่ได้แล้วก็ผมยังมีข้อคิดจากจังหวัดเขาบอกว่าจะให้อย่างอาจารย์มะเนี่ยอาจารย์พรก็บอกว่าอยากจะให้ฝึกสอนเป็นมัคคุเทศก์
ครับ อ่า
เวลาใครมาเนี่ย
ครับ
เอ่อที่จริงแล้วผมไม่ไม่ได้เป็นร้านธรรมดานะตรงนี้นะ
อ่าครับผม
มันจะเป็นกลุ่มเครือข่ายจิตอาสา
อ่
อ่า
รักบ้านเกิด
อ่าเนี่ยผมเห็นเมื่อกี้
านี่แหละ
อ่าตรงนี้แหละผมว่าจุดเป็นจุดที่
เครือข่ายกลุ่มจิตอาสารักบ้านเกิด
จุดที่จุดเด่นของที่นี่ไม่ใช่ร้านธรรมดา
อ่า
ครับ
มันเป็นจุดเครือข่ายจิตอาสารักบ้านเกิดผมตอนนี้กำลังรวบรวมเด็กๆวัยรุ่นในหมู่บ้านประมาณห้าสิบคนนะตอนนี้
นั่นแหละครับ ครับผม อ่า
ผมก็ตัดเสื้อให้อะไรให้แกเพื่อที่แกจะได้มีกำลังใจ
ครับ ครับ
อย่างเช่นนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมาเนี่ย ผมจะมีโทรเล่อยู่สองคัน
อ่า
มันจะมีฮวงจุ้ยของเจ้าแม่อยู่
ด้านใน
ในทะเลด้านใน
ครับ
ผมว่าเอาเลยขับเลย
อืม
ฟรีนะอย่าไปเก็บตังค์ตอนแรก
อืม
ฟรีจริงนี่แหละแต่คนไม่ยอมให้ฟรี
อ่า
ให้ทิปเยอะกว่านั้นอีก <laughs> ใช่
เขามีทิปเยอะกว่านั้นอีกก็คือเราบริการฟรีแต่ว่านักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยเขาก็มีน้ำใจที่จะ
ครับ มีน้ำใจ
อ่า
ผมก็ดีใจให้เด็กอย่างน้อยเด็กจะให้ได้มี กำลังใจสองให้มีความคิดว่าเออ
ครับผม
หันมาเป็นผู้ให้ดีกว่า
อืมอืมอืม
ที่ผ่านมาเราสอนให้เป็นผู้รับผู้ขอ
ครับ
เป็นมือล่างอ่ะ
เป็นมือล่าง
ใช่ไหมอาจารย์
นี่เราฝึกเป็นมือบนฮะเราฝึกให้เด็กเราเป็น
ตอนนี้อ่ะ เป็นเป็นมือบนแล้วก็ให้กับสังคม
อืม
สักวันหนึ่งสังคมก็ จะ กลับคืนมาหาเรา
อืม นั่นแหละครับ
ครับผม
ครับผม
แน่นอนเลยไปเต้ไปเต้ทำอย่างนี้นะครับผมว่าท่านอาจารย์อรรถพรแบมะเราเนี่ยถือว่าเป็นมัคคุเทศก์อาวุโส
ใช่ผมก็ต้อง
ใช่
สำคัญมากครับ
อิงกับอาจารย์อรรถพรนี่แหละ
นะเป็นที่ปรึกษาสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี
ช่วยกันแล้วช่วยกัน
อืม
ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีกำลังใจกับท่านหนึ่งวันนี้เดี๋ยวแกจะมา
ครับ ครับ
ก็สวป๋อง
อ่า
เพราะว่าแกไปงานศพที่เอ่อยะลา
ครับ
ครับผม
แกก็ส่งกำลังใจมาตลอดว่าเออ แล้วก็ท่านก็สสสมมุติก็
อืม
เอาเตะเต็มที่เลย
อ่าครับผม
แอบเมียทำนะ
อ่า
<laughs> เพราะใช้เงินหลายตังค์เหมือนกัน
ตอนนี้ตอนนี้ไม่แอบแล้วครับตอนนี้ออกอากาศแล้วครับ
ไม่แอบแล้วเปิดเผยแล้ว
ออกไปทั่วโลกทั่วโลกครับ
โอเค อ๋อ ครับ
สี่หมื่นกว่าแล้ว
อืมอืมแล้วนอกเหนือจากที่เราเห็นตอนนี้ก็คืออ่าคล้ายๆกับร้านร้านโกปีร้านน้ำชานอกนอกจากร้านเนี่ยเรามีอะไรอีกจุดเด่นที่ว่าจะ ให้เขามาดูแล้วมีอะไรบ้างว่า พิพิธภัณฑ์หรือเปล่ามีมีอาหารที่ว่านอกเหนือจากกาแฟก็เป็นน้ำหรือเปล่ามีมีอะไรน้องหนังที่เราจะ
ตรงนี้นะอย่างโรตีจะไม่เหมือนที่อื่นไอรสชาติของของอินเดียเลยมันจะเป็นแกงนะฮะไม่ใช่ต้ม
ครับ อ่า ครับ
เป็น
ไม่ใช่
กันกลากาตา
อะไรกันกาลกาตาไม่ใช่ถั่วต้ม
ครับ
มันจะเป็นแกงแกงถั่ว
อืม
แล้วก็อย่างโกปีโกปีฮังกัวที่ดังมากที่มาเลเซีย
ดูได้อย่าโดนโต๊ะกล้องมันจะสั่น นะกล้องมันจะ
อืม
ผมก็ติดต่อทางมาเลเซียให้ส่งมาเพราะอยากให้ตรงนี้มันเป็นแปลกใหม่กว่าเพื่อน
ครับ อ่า
อีกอย่างหนึ่งของเก่าเนี่ยผมพยายาม บอกแค่ว่าว่าตรงนี้มันเป็นเมืองเก่า
ครับ
ถ้ามีอะไรของเก่าๆโบราณโบราณนี่ให้มาโชว์ที่ร้านผมได้
ครับ อ่า
หรือว่า
เราก็จัดแบบแนวแนว
แม่ดำ
แนว
แอนติกแนว
ซูม
antique แนว
ของเก่า
ซูมคนพูดด้วยนะ
รีโทรแนวแนววินเทจวันนี้นะ
ครับ
อ่าตรงนี้คือคือความความตั้งใจของผม
ครับผม
ครับ
มันเหมาะกับสถานที่ด้วยนะฮะเหมาะเลยกับแหล่งตรงนี้เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยว
เหมาะเหมาะเหมาะ
กาแฟอังตัวแล้วก็มีตัวอังตัวอยู่ข้างหน้า
อ่ามีฮะก็ข้างหน้าด้วยไม่บังเอิญนะกาแฟฮังก็
มาเลยนะ มีตัวอังตัวอยู่ข้างหน้าพอดี
มีทุกอย่าง
ครับ
ครับ
อยู่หน้าร้านพอดี
ครับ
ครับ
จะถามเรื่องอ่าของในฐานะที่เรมะเนี่ยอาจารย์อรรถพรเนี่ยคือเป็นเป็นมัคคุเทศก์
มัคคุเทศก์ ครับ
อ่าอาวุโสนะครับที่นี่ก็คืออ่าในในในส่วนของความความเห็นของของเรมะเนี่ยใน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 เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยที่นี่เนี่ยเอ่ออะไรบ้างที่มีแบบว่าเราจะเสนอให้ทาง คนนอกพื้นที่เนี่ยให้หันมาดูที่นี่ว่ามีอะไรบ้าง
คือนี่อย่างที่เราทราบกันตอนนี้มันเป็นแลนด์มาร์คนะ
ครับ
มันที่คือเซ็แลนด์มาร์คก็เป็นแล้วก็ขอเชิญชวนนะทุกท่านนะที่ผ่านมาทางพิเศษก็อย่าลืมนะครับแวะมาที่สถานีจักรยาน
ครับ การนี้จักรยาน
ข้างมัสยิดพิเศษครับเอาเดี๋ยวกันข้างมัสยิดพิเศษด้วยครับครับ
Bike Station
ครับ ครับในส่วนของพี่อีกคนหนึ่งครับจากสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับก็มามาร่วมทริปกับเราวันนี้ด้วยนะครับปั่นจักรยานจากปัตตานีแล้วก็มาที่เกเซมาร่วมกัน วันนี้เนี่ยที่เรามานะครับเป็นวันวันแรกวันเปิดบริการวันแรกของร้าน
ของร้านไปเสร็จ
Bike Station Coffee นะครับเป็นวันเปิด นะฮะพวกเราเนี่ยชาวในไร่
ในไรครับ
ปัตตานีในไร่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมาปั่นกลางคืนกันมานะครับมาปั่นจักรยานแล้วก็มาพูดคุยกันที่นี่นะครับแล้วพี่ สุชาติเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งสมาชิกของเรานะครับในในทีมงานครับ
ครับ
ในฐานะที่พี่ชาติเนี่ยมาอยู่ในสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเนี่ยมองภาพรวมกว้างๆที่นี่เนี่ยโดยโดยโดยในอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไรครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับที่ทางทีมงานในไร้นะครับได้มีโอกาสเดินทางมายัง Bike Station Kopi นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เหมือนที่ท่านอาจารย์อรรถพรอาจารย์มะได้บอกไว้เนี่ยว่ามันเป็นแลนด์มาร์คของปัตตานีนะครับในฐานะที่ผมอยู่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับและก็รับผิดชอบเรื่องงานด้านการท่องเที่ยวและกีฬาของจังหวัดปัตตานีนะครับก็อยากจะบอกกับสมาชิกนะครับที่กำลังชมรายการของเราอยู่ว่าสถานที่แห่งนี้นอกเหนือจากการเป็นร้านที่ให้บริการด้านเครื่องดื่มนะ อาหารที่เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับไม่ว่าเป็นพื้นเมืองของมาลายูพื้นเมืองของทางอินเดียซึ่งเราจับมาไว้ตรงนี้นะนี่คือสิ่งแรกที่ท่านมาและท่านจะได้รับ
อืม
คือการบริการด้านอาหารที่แปลกใหม่นะครับ
เป็นอาหารท้องถิ่นใช่ไหมฮะที่มี
แต่ใช่ครับเป็นอาหารท้องถิ่นนะครับแต่ที่สำคัญลึกไปกว่านั้นก็คืออย่างที่บอกครับคำว่าแลนด์มาร์คปัตตานีเนี่ยมันหมายถึงว่าถ้าท่านมาแล้วสิ่งที่ท่านจะได้รับทราบได้ซึมซับก็คือเรื่องของประวัติศาสตร์ปัตตานี
ดั้งเดิม
อืม
ที่แห่งนี้คือ หมายถึง เลขหนึ่ง
ครับ
นะครับเราเริ่มต้นชีวิตของความเป็นปัตตานีที่นี่นะครับ
อืม
เราเริ่มต้นการเป็นปัตตานีที่นี่นะครับเรามีสัญลักษณ์แห่งความเป็นมุสลิมที่นี่คือมัสยิดกีเซะ นะครับเรามีเรื่องราวนะครับต่างๆเยอะแยะมากมายนั่นคือสิ่งที่ท่านจะได้รับนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดผมมองว่า Bike Station ในอนาคตนะครับก็จะเป็นสถานี อย่างที่ ชื่อร้านบอกไว้ครับเป็นสถานีสำหรับคนที่ต้องการความรู้เป็นสถานีต้องสำหรับคนที่ต้องการเรื่องของสุขภาพ
อืม ครับ
นะฮะเราปั่นจักรยานกันมานะครับมาถึงสถานที่แห่งนี้เราสามารถที่จะวนไปในพื้นที่ต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องราวของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว
อืม อืม
นะอันนี้เราก็จะรับทราบ
สายสุราง
อ่า
ครับ
อืมสุสานหลวง
อ่า
ตามใจอินทรา
อ่า สุสานของเจ้าเมือง
อืม
ปัตตานีเราครับสุสานพญาอินทิราก็อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ทางรอปืน ทางรอปืน
ฮะ ตลาดร้อยปีนะก็อยู่ใกล้ๆนี้นะครับด้านซ้ายมือของผมนี่เองนะครับ
ร้อยปี ก็รอปืนใหญ่
ครับ
อืม
ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะครับฉะนั้น อยากจะบอกกับพี่น้องว่าท่านมาที่นี่ท่านไม่ผิดหวังและอนาคตนะครับเบเซ่เองเนี่ยมีแนวคิดที่ค่อนข้างก้าวไกลนะครับ เราคงจะมีเรื่องการบริการให้กับพี่น้องในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นในแนวของจักรยานนะ
ครับ
อืม
ครับหรือในแนวของ จักรยานสามล้อหรือแม้แต่เขาเรียกว่ารถซาเล้งนะครับให้บริการกับพี่น้องทุกๆคนนะครับให้พี่น้องได้มีโอกาสไปเก็บเกี่ยวความรู้ด้านประวัติศาสตร์และที่สำคัญอันสุดท้ายที่ผมก็ยังจะบอกกับพวกเราก็คือสถานที่แห่งนี้นอกเหนือจากมีแหล่งโบราณสถานแล้วเนี่ยเรามีศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม
ครับ
อืม
ปัตตานีนะครับอยู่ด้านขวามือของผมห่างจากร้านไปประมาณยี่สิบเมตรนะครับซึ่งศูนย์เรียนรู้อารยธรรมปัตตานีนี้จะบอกเล่าเรื่องราวของปัตตานีทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะครับ
อืม
ทุกอย่างท่านอยากรู้เรื่องราวการหล่อปืนพญาตานีอย่างไรวิถีชีวิตของพี่น้องมุสลิมที่อยู่ที่นี่เป็นแบบไหนนะฮะ
ครับ
และก็ที่สำคัญที่สุดครับปัตตานีเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม
อืม
ไอ้คำว่าพหุวัฒนธรรมคือความหลากหลายที่อยู่ร่วมกันในศูนย์การเรียนรู้นี้จะบอกว่าวิถีชีวิตมุสลิมเป็นแบบไหนวิถีชีวิตของพี่น้องชาวจีนที่อยู่ในที่นี่เป็นอย่างไร วิถีชีวิตของพี่น้องชาวพุทธที่นี่เป็นแบบไหนนั่นท่านสามารถเรียนรู้ได้หมดมาที่นี่แห่งเดียวท่านรู้ทุกเรื่องที่เป็นปัตตานีนะครับนี่คือเบื้องต้นครับผมขอบคุณครับ
อืม อืม นี่ครับสุดยอดครับผมครับครับ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ลืมถามทางเบเซ่ไปนะสิ
ครับ ครับครับ
ก็คือว่าตัวร้านเราเนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอ่าอันนี้จะได้บอกให้กับ
อ่าเวลาเวลาเปิดบริการ
ผม
สมาชิก
เอ่อคือตั้งใจวันนี้เองที่บอกกำหนดการกำหนดเวลาที่จะจะจะเอ่อบริการ
ครับ
ผมจะเริ่มตีห้าเลย
ตีห้าหัวรุ่ง
ตีห้าหัวรุ่ง
หมายถึงว่าละหมาดซุบฮีเสร็จอ่ะ
ละหมาดทุกทีปั๊บเริ่มเริ่มมาได้เลยรองรับคนที่ลงมาละหมาดสองอีก
ก็ มาได้เลย ครับ
อีกระยะหนึ่งที่จะมีพวกปั่น
อ่าใช่ครับ
ปั่นตอนเช้า
แล้วก็ผมจะไปหยุดเวลาสิบโมง
อ่า
หยุด
อืม
นี่คือ
ให้ให้น้องๆพักผ่อน
อ่านี่คือช่วงเวลาแรก
ครับ
อ่าเวลาแรก
ที่เปิดกัน
แล้วก็ช่วงหนึ่งคือหลังละหมาดอ่าอัตรี
ครับ
คือประมาณสี่โมงเย็น
ครับ
สี่โมงเย็น
แล้วก็ยาวไปประมาณสามทุ่มเราก็จะปิดร้านแล้วล่ะ
อืม
ทีนี้เราก็มีบริการ Wi-Fi อะไรอย่างอย่างดีเลย
อ่า
ยังดี
ครับ
ท่านมาที่นี่ท่านสามารถเช็คอิน
เช็คอินได้
นะฮะว่าอยู่ตรงนี้
หรือที่ Bike Station ได้
โอเค นะ Bike Station
ครับ
นะฮะได้พูดคุยกันพอหอมปากหอมคอนะครับกับพี่ๆน้องๆนะฮะตามภาษา
ครับ
CyclistsArt ที วี ก็คือ CyclistsArt ก็คือสบายๆนะครับสบายๆไม่มีอะไรพิธีรีตองอะไรนี่เราจัดรายการทีวีง่ายๆนะครับมี
สบาย ครับ
อุปกรณ์เล็กน้อยๆมานำนะครับโดยไม่ต้องมีอะไรมากมายครับโดยทำสื่อออกมาสื่อเล็กๆนะครับออกไป
ครับ
หน้าสังคมออนไลน์หรือสื่อออนไลน์ทั่วโลกต่อไปนะครับ
ทั่วโลก
สามารถรับชมตาม YouTube ออนไลน์ ในช่องของ CyclistsArt ที วี หรือไม่ก็ทาง Facebook ของ CyclistsArt ก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ CyclistsArt ที วี ได้นำพา ท่านผู้ชมมาดูเดี๋ยวอนาคตต่อไปอาจจะมีตอนต่อไปก็เป็นได้นะครับที่เราจะมาพูดคุยลักษณะนี้นะครับอันนี้เป็นก้าวแรกของ Bike Station นะครับก้าวต่อไปจะเป็นยังไงติดตามดูนะครับครับอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
มาเยือนพี่น้องแดนใต้จะไกลแค่ไหนแต่ใจเราโยงถึงที่ เมืองนี้คือนามปัตตานีอุดมมากมีน้ำใจมากมาย